สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิตนะคะ วันนี้มาแปลก <laughs> ต้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ คือนุชออกต่างจังหวัดเนาะก็ไม่ได้มีเวลาเนาะที่จะทำคลิปแบ่งปัน แล้วก็เมื่อเช้าก็ออกจากบ้านสายค่ะทุกคนไม่ทันค่ะ ก็เลยใช้จังหวะโบ๊ะบะหรือจังหวะธรรมชาตินี้แหละ <coughs> ตอนที่กำลังกินเนี่ยทุกคนเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากแบ่งปันเรื่องนี้กับทุกคนค่ะ ก็บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะก็คือคนที่มาทางด้านสายพลังงานแล้วอะค่ะ เอ่อพอเราฝึกไปสักพักเนี่ยเราก็จะเริ่มเรียกว่าเริ่มที่จะลดการทานเนื้อสัตว์ใหญ่น้อยลงทุกคนอย่างเช่นพวก ไก่พวกหมูพวกเนื้ออย่างเงี้ยค่ะก็จะน้อยลงเนาะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าสัตว์เหล่านี้ค่ะเขาเริ่มจดจำตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ เขากำลังจะตายเนาะเขาก็จะมีความกลัวแล้วพอเวลาที่เรากินเนื้อสัตว์เหล่านี้เข้าไปค่ะทุกคน เอ่อมันก็จะพลังงานความกลัวเนี่ยมันก็จะฝังเข้าไปตามเซลล์ในร่างกายของเราเนาะแล้วพลังงานความกลัวมันก็จะส่งผลด้วยกับสภาวะอารมณ์ของเราด้วยอาจจะทำให้เราเป็นคน เอ่ออารมณ์ฉุนเฉียวหรือแบบมีความกลัวเออประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้ว เอ่อเราจะกินเออเราจะเน้นเน้นกินเนื้อสัตว์เล็กเนาะพวกกุ้งหอยปูปลาค่ะเพราะว่าสัตว์เหล่านี้เนาะเขายังจดจำตัวเองไม่ได้ค่ะทุกคนเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็แบบคนที่ฝึกมาระดับแบบเข้มข้นแล้วอ่ะเขาก็จะต้องเรียกว่าเดี๋ยวก็จะแบบทานเนื้อสัตว์ไปน้อยลงเนาะแต่สำหรับนุชค่ะ <laughs> เอ่อมาที่นุชมั้งเนาะสำหรับนุชก็ เอ่อเรียกว่าอยู่ในความสมดุลดีกว่าทุกคนเรียกว่าอยู่ในความสมดุลไม่ได้ฟิกอะไรไม่ได้ฟิกอะไรแบบโหถึงขั้นแบบโอ้ฉันจะไม่กินเลยเนาะเพราะเรายังมีครอบครัวเรายังต้องใช้ชีวิตเนาะ ครอบครัวกินอะไรเราก็กินค่ะทุกคนเนาะแต่ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากกินก็ไม่กิน <laughs> เอาง่ายๆทุกคนอืมแค่นี้ดูที่ความเหมาะสมดูที่ความสบายใจดูที่ใจเราเนาะ เออซึ่งช่วงเนี้ยค่ะก็รู้สึกว่านุชอยากกินอยากกินผักเออพวกเน้นอยากกินผักเยอะๆเนาะอืม โอเคก็ก็เป็นประมาณเนี้ยทุกคนเพราะว่าอะไรการกินผักเนาะผักเหล่านี้ผักผลไม้อะค่ะ เออเออโอเคเพิ่มก็คือจะเน้นจะเน้นทานสายพลังงานก็จะเน้นทานผักผลไม้ลดอาหารปรุงแต่งทุกคน เพราะว่าพวกผักผลไม้เนาะที่เขามีสีสันหลากหลากหลายไม่ว่าจะสีแดงสีส้มสีเหลืองสีม่วงนะคะเพราะว่าสีเหล่านี้ผลไม้แบบนี้ที่เรากินเข้าไปเนาะเขายังไปช่วยบำรุงจักระต่างๆในร่างกายของเราด้วยเนาะให้สร้างความสมดุลเออในร่างกายของเราด้วย แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะที่นุชแบ่งปันแบ่งปันมาทั้งหมดนะทุกคนแค่ฟัง แค่ฟังให้รู้เออ แต่สุดท้ายแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะค่ะทุกคนเนาะคิดว่าอะไรดีต่อสุขภาพเราเออเราก็เลือกกินสิ่งนั้นเออเพราะว่าอะไรเราก็ได้รับข้อมูลกันเยอะว่าส่วนใหญ่เนาะก็อย่าทานเนื้อสัตว์เยอะเออ มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเนาะเดี๋ยวนี้เห็นปะคนก็จะรักสุขภาพมากขึ้นมากินมากินพวกแบบข้าวกงข้าวกล้องกินผักผลไม้เยอะขึ้นลดอาหารปรุงแต่งเบสิกง่ายๆเลยทุกคนแต่อะไรแต่มันเชื่อมโยงกับแบบเออสายพลังงานซึ่งซึ่งนี่ไงมันส่งผลดีต่อสุขภาพไงเออ ทุกอย่างเลยอืมคิดง่ายๆเออประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะคือสิ่งที่นุชอยากแบ่งปันกับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่อยากให้คนได้ตระหนักก็คือว่า เรียกว่าสุขภาพร่างกายของเราเนาะถ้าเกิดแข็งแรงต้องบอกเลยเนาะแข็งแรงอะทุกคน มันก็ส่งเสริมจิตใจจิตวิญญาณภายในของเราไงเออเข้าใจไหมมันทำให้เราแบบว่าเออมีความสุขมีความเบิกบานพอเราจะไปคิดไปทำสิ่งใดเนาะมันก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยด้วยดีอะทุกคนเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดวันนี้สุขภาพร่างกายเราไม่แข็งแรงเนาะกระเสาะกระแสมันก็จะส่งผลต่อจิตใจข้างเราของเราด้วยเนาะที่มันรู้สึกว่าโอ๊ยหมดเรี่ยวแรงไม่อยากจะไปทำอะไรเนาะเพราะแค่สังขารก็จะเอาไม่รอดแล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอยากให้ทุกคนเนาะกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินเนาะการออกกำลังกายการพาตัวเองออกไปเดินท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ก็ได้นะคะอยากให้ทุกคนได้ตระหนักว่าโอ้โหกว่าจะเราจะได้ร่างกายนี้มาเนาะอวัยวะทุกส่วน <coughs> ของร่างกายของเราเนาะหัวใจของเราไม่เคยหยุดเต้นเลยสักวินาทีหนึ่งเขาทำงานเพื่อเราตลอดเวลาเลยทุกคนแล้วเราอ่ะ จะไม่ดูแลตัวเองหรอเราจะไม่รักตัวเองหรอเราจะไม่กินอะไรที่มันดีต่อสุขภาพเราหรอเราจะไม่พาตัวเอง เอ่อไปเดินออกกำลังกายเออ หรอ <laughs> เออประมาณนี้ค่ะทุกคนเนาะก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ